เออเดี๋ยวนะคุณเล็กโชว์ลอตเตอรี่นิดนึง ได้เลขตัวนี้มาจากไหนครับเราฝันเราอะไรไหมครับ
คือจุดเริ่มแรกนะครับผมไปไหว้
ครับ
พญานาคที่ ศรีสะเกษนะครับ
อืม
วัดอะไรวัด
วัดไตรสามัคคี
ไตรสามัคคีครับ
อืม ครับ
แล้วผม เลยจุดธูปขอพรแกว่าขอให้ผมถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับ
ครับ
แล้วผมจะมาช่วยสร้างเอาเงินส่วนหนึ่งมาช่วยสร้างเพราะวัดตรงนั้นครับเพิ่งสร้างครับ
อื มครับ
แล้วกลับมาบ้าน ที่บ้านเขาขึ้นศาลพระภูมิใหม่บ้านพี่ชายครับ
ครับ
แล้วเขาเข้าทรงเขาบอกเลข449 แต่ผมหา449ไม่ได้
ครับ
เห็นเลข6ก็เลยเอาเลข6แทนเลข9ครับ
โอ้ก็เลยเราหยิบมา
ครับ
มันมีแค่ใบเดียวเหรอครับคุณเล็กโอ
มีแค่ใบเดียวครับ
้
ลอตเตอรี่ใกล้จะหมดแล้วเลย 4-5 ใบเองครับ
อืมเหลือสี่ห้าใบ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ฝันแต่ว่าเราไปบูชาพญานาคนี่เนาะ
ครับ
โอ้ก็ไม่ได้ฝันอะไรแล้วก็ไปร่วมงานที่บ้านบ้านอยู่ที่ไหนนะครับ
บ้านอยู่อำเภอปราสาทครับ
โอ้ปราสาท
อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับ คุณเล็กไปทำงานตอนนี้ทำงานที่ไหนครับ
ผมทำงานอยู่ CP อยู่ที่ระยองครับ
อ๋ออยู่ที่ระยอง
ครับ
ปกติก็ไม่ได้มาอยู่ที่นี่ตลอดใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
อ๋อ
นานๆจะมาเยี่ยมแม่ที่นี่ทีครับ
อ๋อมาที่มัญจา
ครับ
มาเรากลับมาที่มัญจาวันไหนนะครับ
กลับมา
อ่า
เมื่อวัน
วาน 15
มาวัน
มื้อวานนี้ 15
จะ 15ครับ
อ๋อวันที่15ก็ซื้อมาจากที่โน่นเลย
ครับ
ทีนี้หวยออกแล้วเรามาตรวจ <laughs> เจอตอนไหนครับทีเนี้ย
ผมไปไร่กับแม่แล้วผมรู้ว่า
อืม
ผมซื้อ446ข้างหลังแต่ข้างหน้าผมจำไม่ได้
จำไม่ได้
แต่กระเป๋าก็อยู่ตัวนะแต่ผม
<laughs> อืม
ลืมว่ากระเป๋าอยู่ติดตัว
ครับ
พอมาถึงบ้านผมก็เลยหยิบกระเป๋าดูเอ้ากระเป๋าอยู่ตัวเองก็เลยดูลอตเตอรี่
ครับ
เห็น931446ผมก็ดีใจมากครับ
อืม ทีนี้เราถูกลอตเตอรี่รางวัลแล้วทีนี้เราวางแผนการใช้เงินยังไงบ้างครับ
อ๋อยังครับ
โอ้ยัง
ให้ได้เงินมาก่อนครับ
ครับ <laughs> ไม่ยังไม่คิดใช่ไหมว่าจะแบ่งให้คนโน้นคนนี้เก็บไว้ให้ลูกอะไรอย่างนี้ยังไม่คิดเนาะ
ครับยัง ครับยัง ครับ ยังครับ
ไปฮอดลูกก่อน
อืม อืม เอาเราไปขึ้นเงินที่ไหนครับเนี่ยที่
อันนี้ ยังไม่คิดกลับบ้านก่อนครับ
อ๋อ อ๋อจะกลับไปที่สุรินทร์ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋ออยู่อำเภอปราสาท อืมครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับคุณเล็ก
ครับ